สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดี Player GTA ทุกคน ผม Bestkill ศูนย์เจ็ด จาก Pool Hero Thailand นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการเล่นหุ้นในโหมดออฟไลน์ เพราะผมเห็นว่ามีหลายท่านที่ใช้โปรหรือใช้โปรแกรมโกงในการ หาตั้ง หาเงินในโหมดออฟไลน์ แล้วก็โดนแบนมันไปเป็นจำนวนมาก วันนี้ผมจะมา หาวิธีในการเล่นหุ้น มันเป็นวิธีง่ายๆที่เราจะได้เงินเยอะๆ โอเค มาเรียนรู้ระบบของหุ้นใน GTA V ก่อน หนึ่ง เว็บครับ เราต้องเข้าไปที่ Money at Service จะมีโบรกเกอร์ เอ่อ หุ้น สอง บริษัท จะมีของ แอล ซี เอ็น แล้วก็ของอันนี้ผมเรียกว่าค่ายเขียวแล้วกันนะ ขอเรียกว่าค่ายเขียวเพราะผมอ่านชื่อไม่ ไม่ ไม่ออกจริงๆ ขอเรียกว่าค่ายเขียวกับค่ายน้ำเงินแล้วกัน โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค ของค่ายน้ำเงินจะเป็น เอ่อ จะเป็นเกี่ยวกับหุ้นต่างๆในเกมของเราว่ามีหุ้นอะไรบ้าง เอ่อ ตอนนี้หุ้นที่กำลังขึ้นอยู่ ก็มีของ Merryweather เอ่อ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครกำลัง เริ่มที่จะ เริ่มที่จะเล่นภารกิจ The Big Score ใน ออฟไลน์ ในภารกิจสุดท้าย ให้ช้อนซื้อหุ้นตัวนี้ไว้ก่อน The Merryweather นะครับ เพราะว่าภารกิจสุดท้ายเราจะ ต้องไปปล้นทอง แล้ว เอ่อ ทางทหารหรือตำรวจในเกมจะเรียก เอ่อ หน่วย Security Merryweather มา มาเพื่อป้องกันทอง แล้ว เอ่อ หุ้นตัวนี้จะพุ่งสูงขึ้น พุ่งสูงขึ้นมาก อ่า แต่อันนี้ผมไม่ได้ซื้อไว้ก็เลยพลาดโอกาสไป แนะนำนะครับให้ซื้อไว้ก่อนเริ่มภารกิจ The Big Score นะครับ ทุกตัวนะครับ มี มีสามตัวใช่ไหมในเกม มี Trevor Michael Franklin ตังมีเท่าไหร่ช้อนซื้อให้หมดนะครับ แล้วเราจะได้ผลกำไรอย่างมหาศาล โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการเล่นในเนื้อเรื่องหลักจบแล้ว และตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในตัวของ Franklin สามสิบเอ็ด ล้าน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ มีทั้งหมด สาม ตัวเลย ส่วนตัวนี้เป็นตัวออนไลน์ครับ โอเค โอเค เรามาเริ่มกันเลย ในแผนที่จะมีรูปตัว L สีเขียว เป็นภารกิจของเลสเตอร์ที่ผมค้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก ถามว่าค้างไว้ทำไม มันเป็นภารกิจในการหาเงินอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะเปิดหน้านี้ให้ดู ผมเอาวิธีการเล่นหุ้นมาจากคุณ อ่านชื่อไม่ออกครับ ขออภัยคนที่เป็นเจ้าของลิงก์นี้เลยครับ เขาจะบอกเกี่ยวกับการเล่นหุ้นว่ามันมีความเสี่ยงยังไง แต่ว่าเราจะได้กำไรมากเท่าไหร่ อันนี้เล่นหุ้นตามเนื้อเรื่อง เล่นหุ้นตามเนื้อเรื่องก็อย่างที่ผมบอกไปว่าให้ค้างภารกิจของเลสเตอร์รูปตัว L สีเขียวไว้ก่อน ภารกิจของแฟรงคลินนะครับ แต่ว่าถ้าบางคนถามว่าพี่ผมค้างไม่ได้อะผมค้างภารกิจนั้นไม่ได้ ก็เพราะว่าเอ่อน้องหรือคุณเนี่ยไปค้างในภารกิจแรก ภารกิจแรกจะไม่สามารถค้างได้ ภารกิจแรกคือ The Hotel Assassination ต้องเล่นภารกิจนี้ไปก่อน พอเราเล่นภารกิจนี้เสร็จปุ๊บ เราจะสามารถค้างอันที่สองไว้ได้ ค้างอันที่สอง สาม สี่ ห้า มีถึงห้าไหม มีถึงห้านะ ค้างไว้ได้จนถึงจบเนื้อเรื่อง พอเราจบเนื้อเรื่องเสร็จเราก็สามารถกลับมาย้อนทำได้อีก เป็นวิธีการหาเงินอย่างหนึ่ง อ่า โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ก่อนทำภารกิจ ก่อนทำภารกิจ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อันนี้ไว้ให้ด้านล่างนะ ก่อนทำภารกิจ เราต้องมาอ่านก่อน ตอนนี้ผมอยู่ใน The Multi Target Assassination เราต้องซื้อหุ้นกับ แอล ซี เอ็น หุ้นที่ต้องซื้อคือ ดี อี บี นะครับ ซื้อก่อนทำ mission โอเค ดี อี บี เราซื้อหุ้นให้หมดเลย ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าเอ่อเราจะขาดกำไรหรือเปล่าในการซื้อหุ้นให้ save ไว้หลายๆ save นะครับ แต่ว่าผมเล่นมาหลายรอบแล้วก็ไม่ต้องแล้ว โอเค ซื้อไว้ ตอนนี้เงินเราเหลือ ห้าสิบเจ็ด เหรียญ เงินอีก สามสิบ ล้านไปอยู่ในนี้หมดแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะ เอ่อ ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อ ซื้อหุ้นของ ดี เอ บี แต่ตัวแฟรงกินตัวเดียวนะ เราต้องไปสับเป็นตัวอื่น ซื้อ ซื้อให้หมดครับ มันเงินมันจะได้เท่าๆกัน ซื้อให้ครบทุกตัวนะ โอ้ กำลังเมาอยู่เลย อืม เฮ้ย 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 เมาเฮ้ย ดี อี บี อยู่ไหน นี่ โอเค แล้วก็ไปของไมเคิล ยิ่งเรามีทุนเยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้กำไรเยอะเท่านั้นนะครับ โอเค จะเห็นว่าตัวของไมเคิลมีเงินเยอะกว่าครับ เพราะว่า เอ่อ ในภารกิจของไมเคิลเนี่ย รู้สึกว่าไมเคิลจะได้เงินเยอะที่สุด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะ เอ่อ มีส่วนช่วยในการทำภารกิจเยอะมั้ง หรือไม่ก็เป็นพวกที่แบบหัวหน้าอะไรประมาณเนี้ย โอเค แล้วงั้นเราไปทำภารกิจกันเลย ในภารกิจที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไร The Multi The Multi Target Assassination อ่า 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 ใช่ใช่ ผมจะบอกเรื่องนี้ไว้ด้วย อ่า ตัวของแฟรงคลินสามารถแต่งรถฟรีได้นะ แต่ว่าเราต้องซื้ออู่ เราต้องซื้ออู่ไว้ใน อ่า เดี๋ยวขอ ผมขอเปิดแผนที่ดู เราต้องซื้ออู่ตรงนี้ มันจะสามารถแต่งรถฟรีได้ แต่เฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะ เฉพาะตรงนี้เท่านั้น จะสามารถแต่งรถฟรีได้ เกาะฟรี ฟรีหมดเลย สีอะไรฟรีหมดเลย แต่เฉพาะตรงนี้เท่านั้น โอเค ราคาอู่ก็ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ดอล รายได้ที่เข้าต่ออันหนึ่งอาทิตย์ก็ พันเก้า หรือ พันเจ็ดร้อย นี่แหละ อ่า โอ้ โอเค ถึงแล้ว ไป เราจะข้ามสคริปต์เพื่อความรวดเร็ว ไปกันเลย มีเวลา แปด นาที เก้า นาทีกว่าๆ ไปไป เราต้องทำเวลานะครับ ภารกิจนี้มีหลายจุดอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าเห็นเป้าหมายขึ้นมาจุดเดียวแล้วขับรถชิวๆ ไม่ใช่นะครับ มันให้เราไปฆ่า ฆ่าหุ้นส่วนของบริษัทยาสูบ เรดวูด แต่เราซื้อบริษัทยาสูบของ ดิโบเนล่า อะไรสักอย่างอ่านว่าอะไรไม่รู้ ซึ่งเป็นคู่แข่งกัน นะกำลังเบ่งกล้ามอยู่เลย ขอยิงแล้วกัน เบ่งกล้ามใช่ไหม ปัก ที่อื่นต่อครับ อ่ะ เดี๋ยวฮะ มันกระตุกฮะ ผมต้องดูว่ามันเป็นที่อะไร อ๋อ เราคงไม่มีอะไร แต่มันกระตุกอะ ขออภัยนะฮะ ถ้าภาพมันแตกๆ ผมใช้การ์ดจอแบบ เอ่อ พอไปวัดไปวาเล่น พอได้นะฮะ มีตังซื้อนะครับ แต่ไม่ซื้อนะ เก็บตังไว้ฮะ เผื่อมีของที่ดีกว่า เราจะได้ซื้อนะฮะ ไป มันกระตุกเพราะเราอัดคลิปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย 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 เฮ้ย เกือบเลย โอเค อยู่บนนั้น บนเรือ ผู้ชายนะ คนนี้นะ พร้อมแล้วยิง หกนาทีฮะ ทำเวลาทันทัน ทันอยู่แล้ว อ้ออ้ออ้อแมปมันโหลดไม่ได้อ้าโหลดไม่ทันนะฮะ ผมคงทำได้แค่คลิปเดียวนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปต่อไปนะฮะ ทำเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าถ่ายยาวๆเนี่ยคิดว่าคอมผมคงรับไม่ไหวโอเค เดี๋ยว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 ผมลืมไปมันอยู่บนตึก คนนี้นะกำลังขึ้นอยู่เลย พร้อมแล้วยิง ไป อีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะ เป้าหมายจะเร็วนิดนึง แต่รถเราทันอยู่แล้ว โอ้ รถเราอะทัน แต่ว่ามันกระตุกไงประเด็นเอ้ย อ้าวอ้าวกระตุกเพราะอัดคลิป โอ้ เหนื่อยใจแต้หนอ สี่นาที ทันอยู่แล้ว อ้าแฟรงคินบ่นแล้วนะ แฟรงคินบ่นแล้ว ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่รู้ แฟรงคินบ่นแน่ๆ หน้ายับหมดแล้ว อืมชนเลยครับ ชน ชนแล้วเหยียบ ตาย ตายชัวร์ ตาย เมื่อกี้เสร็จสิ้นครับ แล้วตัวแฟรงคลินจะได้เงินมา เจ็ดพัน แต่ผมขอเอาเงิน เจ็ดพัน นี้ไปลงกับหุ้นที่เราได้ซื้อเอาไว้ จะเห็นว่าหุ้นมันยังไม่ขึ้น ให้เราไปนอนก่อนเนี่ย อ่ะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว มันจะไม่ได้ขึ้นแค่สอง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอดูแป๊บหนึ่งผ่านไป แปด ชั่วโมงในเกม รอหุ้นขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรีบขายทันที โอเค ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ อ่า หุ้นขึ้นก่อน อ่า หลายท่านที่ อ่า เข้าใจถึงการเล่นหุ้น แต่ว่าเพิ่งได้เล่น ยังไม่เข้าใจกับการว่าหุ้นขึ้นคืออะไร หุ้นขึ้นเนี่ยคือ อ่า อย่างตัวอย่างมันบอกให้รอผ่าน ให้ผ่านไป แปด ชั่วโมงในเกมใช่ไหม เราก็ให้รีบขายทันทีเมื่อหุ้นขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเกิดเราไปดูในเว็บโบรกเกอร์ที่เราซื้อไว้ มันจะไม่พุ่งสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ วิธีสังเกตง่ายๆคือ เวลาระหว่างที่เรารอให้หุ้นขึ้นอยู่เนี่ย เรา เรา ระหว่างที่เราให้รอหุ้นขึ้นอยู่ เราก็ทำการนอน ไม่ใช่นอนในชีวิตจริงนะ นอนในเกม นอนบนเตียงในบ้าน นอนบนเตียงในบ้าน แล้วเราก็ดูว่าหุ้นขึ้นหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราทำภารกิจของอันเนี้ย หุ้นขึ้นแน่นอน โอเค งั้นเราไปนอนกันก่อน เพราะตอนนี้มันขึ้นมาแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง อะไรข้างหน้าไม่ช่วย ไม่สน โอ้ย อะไรไม่สน ไม่สน มันไม่ใช่ปัญหาของเรา เราอย่าไปเจือก หน้ายับเลยอ่ะ ต้องไปวุฒิศักดิ์และหน้ายับ ไม่ใช่นะฮะ เล่นคนเดียวแก้คนเดียวด้วย นั่น นั่น อิมพอนดุกนะฮะ ไอโดมา ไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับคนที่เล่นออนไลน์แล้วเข้ามาดู เราเจออิมพอนดุก เขาเข้าลงรถได้ไง นี่โหมดออฟไลน์ครับ หาได้อยู่แล้ว โอเค เรามาดูหุ้นกันก่อน ตอนนี้หุ้นของเราอยู่ที่ อ่า ขึ้นเร็วมาก ขึ้นเร็วมากนะ สิบเก้าจุดแปด งั้นเรานอนกันก่อน เมื่อกี้หุ้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วเราตื่นขึ้นมาเรามาดูกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ เซฟไว้อัน อันนี้แล้วกัน อ่า มาที่ สิบเก้าจุดแปด อ่า นะ สามสิบหกจุดสี่สาม ขึ้นแล้วนะฮะ ขึ้นแล้ว สามสิบหกจุดสี่สาม เราลองนอนไปอีก นอน นอนไปอีก นอนไปอีก การนอนคือการข้ามเวลาในเกมนะครับ เพราะเราคงไม่อยากจะ ฮะ รอให้เวลาในเกมมัน ไป อ่า อันนี้เริ่ม เริ่ม drop แล้ว อ่ะ เรารีบขายทันที อ่า ได้มาละ สี่สิบสี่ ล้าน อ่า วิธีสังเกตในการเล่นหุ้นนะครับ สมมุติว่า เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ จะนอนทำไม โอ้ย ลุกก่อน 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 กดผิดนะ ขออภัย เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องขอย้ายไปตัวอื่นฮะ ขอย้ายไปตัวอื่น เพราะว่าหุ้นกำลังตกนะฮะ เดี๋ยวตัวอื่นขาด ขาดทุนนะ อ่า เทเวอร์ทำอะไรอยู่ฮะ เทเวอร์ เทเวอร์ นายทำอะไรอ่ะ เทเวอร์ นายทำอะไรอ่ะ แล้วรถนายไปไหนอ่ะ เอาแล้วไอ้นี่มาไหน ต่อยดิ เอาต่อยไม่ได้ เอากระทืบไม่ได้ งั้น ยิง เออ ตายไหม ตาย งั้นกูยิงซ้ำ โหด โหดพอแล้วนะฮะ เลือดไหลเลยฮะ ฟึบ โอเค สิบสี่ล้านนะ ไปไมเคิลฮะ เดี๋ยวหุ้นกำลังตกนะ เกรดอะไรล่ะ ดีอะไรของแก ตัวมึงเปียก เออ เออ อย่าไปโมโหเขานะครับ รีบขายครับ รีบขาย หุ้นกำลังตก สี่หกล้านนะ โอเค อ่ะ เรามาทำความเข้าใจ กับวิธีการสังเกตหุ้นขึ้นและตก สมมติว่า เอ่อ เอ่อ เดี๋ยว ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมมานะครับ โอเค มาละ อ่า เมื่อกี้ ดี บี หุ้นขึ้นนะ เราเพิ่งขายไป มดผมซื้อ ดี บี ผมซื้อ ดี บี สัก พันละกัน พันสองเนาะ เรา เราซื้อ ตอนนี้หุ้นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราไปนอน แล้วมันอาจจะขึ้นประมาณ สามสิบห้า จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ เราไปนอนอีกที แล้วเราตื่นขึ้นมา แต่ว่าหุ้นยังอยู่ที่ สามสิบห้า จุดอะไรเปอร์เซ็นต์นี่แหละ แล้วมันยังอยู่ สามสิบห้า อยู่เหมือนเดิมอ่ะ ให้เรารีบขายทันที เพราะว่าหุ้นตัวนั้นกำลังจะตกนะครับ ขายไป โอเค ก็จบกันไปในภารกิจ The Multi The Multi Target Assassination ของ Franklin ภารกิจเงิน ขอตั้งชื่อก่อน ภารกิจ ซื้อหุ้นฆ่าคนสังหารหาเงินพันล้าน โอเค โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ See you again.